แม่นบ่อยู่แม่นบ่
อืมบินไปเมื่อกี้นี่
วะ
เออยายบัวพันธุ์มาเจอรังนกเป็ดพี่น้องนี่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 
ขาวขาวลากอยู่นี่ เอาอยู่บ่
โอ้ บ่เอาบ่เอา
บ่เอาเนาะ
อืมปล่อยให้มันอันนั้น
บ่แม่นนกอันนั้นบ่ฮึ
นกเป็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบไข่พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ปล่อยให้มันแพร่พันธุ์พี่น้อง
บ่เอาเนาะ
เออนกเป็ด
คูณก็คูณโอ้ยมันสิทันเกี่ยวข้าวอยู่บ่
บ่มีคนเข้ามาดอก
ย่านบ่ย่านเบิ่งเด้อแบบนี้
อืม
หารถ
ว่าสิมาเลาะ
เกี่ยว ให้เป็นได
เบิ่งเกี่ยวข้าวพี่น้องนี่ข้าวสุก
ลูกพ่อพอ
บ้องขี้ลายหามันเขียววันปุ๋ยใส่หลายหลายกว่ามันยังเขียว บ้องสุกบ้องเขียวพี่น้องผู้
มี
โอ้ย
ทางมีน้ำอยู่
แม่นซาด
นี่ก็เขียว
สิจะได้เนาะนี่เนาะ
มือไหนดีเฮาอ่ะ จะไปเก็บหมักชะเอมเถาจ้ะหรือหมักติดต่อล่ะบ้านเฮาเอิ้นหมักติดต่อเนาะนี่เนาะ
บ่ ไปสั่นไปเบิ่งหนู
เก็บ
มันเป็นได้ได ไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเสเอ็มเถาเป็นจังได ปลูกป่าสมุนไพรไว้ เพื่อเอาไว้ใส่ในวันข้างหน้า เพื่อหากินง่ายใส่
เออเราเก็บไปกินน้ำพริกพี่น้อง
โอ้นี่บ่
จ้านี่แหละนี่นี่นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เซเอ็มเถาพี่น้องนี่นี่ ให้ยายบัวพันธุ์เก็บเอาเก็บเก็บเก็บ
เป็นยาพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
เออกำลังพอดีเลยพี่น้องนี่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 
กำลังแซ่บ
มันน้อยแล้วก็จะเก็บมันน้อยแล้วก็ได้เอามากซ้ำนี่พอดี เซเอ็มเถาพี่น้องน้ำหมักติดต่อบ้านเฮา
นี่แหละจ้ะ
เอ
บ่ไปเก็บไกลพี่น้องเอ้ย
อ
อยู่ในสวนนี่แหละ
แก เบาหวานนำได้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ นี่นี่พี่น้อง แก้เบาหวานนำเด้อ
จักผู้ใดเอามาปลูกไว้เนาะ <laughs> จากความแท้ <laughs> คนเก่งเนาะ
<laughs> คนเก่ง เออทางเท่งเออคนเก่งเอามา มาปลูกไว้
หลายอยู่ได้พี่น้องได้ผู้ใดอยากก็มาเอาเด้
แก้เบาหวานบำรุงปอดนำได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่
อ
อาสาไปเท่าละน้อยสำนั้นละเอาละลายมันไว้กินหลายเทื่อ โอ้เจ้าสิบโลกินกับเจ้ากะปิบ่
จ้าวันนี้มาเสียดแก้วกะปิ
โอ้ใส่ ใส่บังเนาะ
เอาเบิ้ง
โอ
ซ้ำนี่ล่ะ
้ โอ้
หาผัก
รายการพี่น้อง
หาผักหลายอย่าง
กำลังพอดีกินเลย
เอาลุกคนเด้อ
เป็นไดส่วนสมุนไพรตาเสน่ห์พี่น้องคักบ่
ลุกคนผักที่ดอกสวนเพื่อนน่ะหาระวังแตนนะจ้ะเด้อ
ระวังแตนบ่ครับ
เออ
แตนหลาย <laughs> เออ
<laughs> ได้คุ้มตาเจ้าได้
ปลูกไว้ได้พี่น้องเด้อไผมีที่มีทางปลูกไว้กินเด้อเพื่อเฮาสิบ่ได้ไปซื้อเพิ่น ไอ้บัวพันธุ์จะทำอย่างไร
ไปเกลือหมูจ้า
หัวอาหารผสมบ่ครับ
หัวอาหารผสมพี่น้อง ก้นมัน
ให้ไปเกลือหมูนั่งท่าพี่น้องนั่งท่า ไปเดินทาง เป็นในป่าสวนสมุนไพรพี่น้อง คักบ่ ก็เลยสิเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งยายบัวพันธุ์ ไปให้อาหารหมูพี่น้องนะ ไปเดินทาง ให้อาหารหมู ยายบัวพันธุ์ เรียบร้อยบ่ครับ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
สกลนคร ช่วงบ่ายๆได้เวลา เอางัวเข้าคอกแล้วพี่น้อง เป็นไดพี่น้อง ได้เวลาเอางัวเข้าคอก สาวย่อเลี้ยงงัว